เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ฮัลโหล วิน ฮัลโหล วิน วิน วิน
จะจบแล้วนะ ตอนเดียวเอง ก็ ใจหายครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ ธีร์กับนนท์เนี่ยก็ยังไม่สรุปกันเลยนะ ก็ต้องรอดู EP หน้า
ใช่
ว่าธีร์กับนนท์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ
เรายังเสียใจอยู่เลย
จะจบแล้วอ่ะอย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับทุกคน
ครับ ครับวันเสาร์4 ทุ่มนะครับ ครับ
เราต้องทำเสียงอ่อยด้วยวะเนี่ย
ออนอยู่นะ
นะ นะ
นะ